โอ้ ครับตัวอยู่เนาะ ปูตัวเด็กนุ่งไอ้เด็กมันออกมา
เรียกมันดิ
ไอ้แม่มาหาน้ำตังแล้ว ปูหนูว่าไปใส่กระโปรงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูตัวเนี้ยไม่ได้เลย
เอออย่างนี้ลูกเดี๋ยวก็มืดแล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้ว มางี้ที่มดตรงนั้นมด
ถ้าหนูอยากตัวนี้อ่ะ
เออเอา
หนูว่าหนูตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่เหรอ
หนูก็ตัวใหญ่อยู่ได้ค่ะ
เนี่ย เออตัวใหญ่เหรอ
หนูก็จะดูดูพาไปดู น้องเจ้า
<laughs>
ปู่
ครับ
จะจ่ายข้องให้หนู ปู่จะจ่ายกินให้หนูดูเนี่ย
ครับ
ปู่หนูก็ด้วยที่ถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวสิ
ปู่หนูก็ด้วยถ่ายรูปค่ะ
หนูยิ้มก่อนต้องยิ้มก่อน
อุ้ย
ไหนยิ้มก่อนสิ
หืม
บ๊ายบายจีก่อน
ไม่ได้
บ๊ายบายจี
ไอ้จีไปนู่น
<laughs> ไปจีไปไหน
ไปกันมา
จีทำงาน
อุ้ย ปุกกา
<laughs>
อาข้าเจออันหนูมาให้หนูก็ไม่แกง่าย
เหรอ ใครซื้อใครซื้อมาให้นะ
ปู
ใครซื้อมาซื้อขนมมาให้
อยากแต่งรูปเหมือนแม่เหรอ
เหรอ
ได้เจอตำรวจดีแย่
อ๋ออ้าว เออโอเค
ปู่
ครับ
ปู่ไม่ต้องใส่กินหนู
ครับ
ปู่
ครับ
ปู่ไม่ต้องใส่วิวหนูหรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
ถ้าจะมือแกเนี่ยปู่ปิดปืนตา
ครับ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 